สบายดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC เมิดสู่ผู้สู่คน มามื้อนี้พี่น้อง กินข้าวแซ่บๆ นำบ่าวพรมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวพรได้ต้มปลาพี่น้อง ได้ต้มปลาปาก แล้วก็ก้อยปลาปากพี่น้อง ผักแกล้มก็มีหลายอย่างอยู่ มีหมากแตง กาด มา มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันมื้อนี้ กับข้าวเหนียวติ๊บใหญ่ๆ คือเก่าพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดแล้วใหม่ๆ สดๆ เลยพี่น้อง ยังอายทวนๆ อยู่ โอ้ คักพี่น้อง ต้มใส่ใบมะขามอ่อน คือเก่าพี่น้อง ก่อนสิกินก็ขอฝากกันเด้อพี่น้อง ฝากช่องบ่าวพรพอกะเทิน ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเมิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะพี่น้อง บัดนี้ ลองก้อยเบิ่งเนาะพี่น้อง ก้อยปลาปาก แซ่บๆ พี่น้อง จังซี่ ก้อยแบบบ้านเฮาพี่น้อง แบบบ้านๆ คือเก่า ได้ก้อยแล้วก็ต้มซด หมดเท่านั้นพี่น้อง ความแซ่บ คักๆ พี่น้อง เข้าตาอยู่ ปลาปากไปใส่มองมามื้อนั้นนะพี่น้อง อากาศก็เป็นสีครึ้มๆ คือเก่าพี่น้อง คือฝนสิตก 2 วัน 3 วันนี่ก็บ่ตกจักเทื่อพี่น้อง ห้องใกล้ทางสิมีเสียงรถแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ต้มปลาปาก มันเป็นมันพี่น้อง ปลาปาก ทั้งมันทั้งไข่ แม่บ้านเพิ่นหมกไข่มันอยู่ หมกไข่ปลาปาก เฮ็ดงานบ่อกุ้งก็ง่ายจั่งหนึ่งเด้พี่น้อง หาอยู่หากินง่าย หาอยู่หากินแบบบ้านเฮาโลดพี่น้อง โอ้ย นัว ต้มใส่ใบมะขามอ่อน คักพี่น้อง คันได้มดแดงพุ้นต้มใส่แฮงคักพี่น้อง สิออกก็คือว่ายังแซ่บอยู่พี่น้อง ได้อยู่ก่อนจักคำ ต้มปลาปาก อิ่มแล้วบัดนี้พี่น้อง บ่หมด ยังเหลืออยู่นะ สำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิเอาไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง อิ่มแล้วบัดนี้ ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ พ่อแม่พี่น้องเมิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งมาชม บ่าวพรก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี